สวัสดีค่ะ พบกับมานาอีกครั้งในช่อง Mind Meds ยาสำหรับความคิด วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อเรื่อง Red Flag ของคน toxic ที่ชัดที่สุดตามความคิดเห็นของมานานะ แล้วก็มานาจะเล่าเป็นแบบ Story Time นะคะ ก็คือเรื่องที่มานาไปประสบพบเจอมาแล้วก็จะมาแชร์คุณผู้ชมฟังนะคะ แล้วก็ในตอนท้ายเนี่ยมานาจะอธิบายให้ฟังว่าคุณผู้ชมจะต้องทำอะไรยังไงบ้างนะคะ ถึงจะได้เข้าร่วมชิงรางวัลนะ พูดเลยว่าคลิปนี้พิเศษสุดๆนะคะ เพราะว่ามานามีรางวัลที่จะแจกให้นะ แล้วก็มีแค่รางวัลหนึ่งชิ้นแค่นั้น แล้วมันแบบ customize เลยคุณผู้ชม คือแบบหาซื้อที่ไหนไม่ได้นะคะ พิเศษจริงๆนะ เอาเป็นว่าไว้รอฟังตอนท้ายนะคะ โอเค เรามาเข้าเรื่องกันเลยนะคะ ก็คือว่า ในคลิปที่แล้วเนี่ยมานาได้พูดให้ฟังสั้นๆนะคะ ว่ามานาหายตัวไปประมาณสองอาทิตย์เนี่ย มานาไปงานสังคมไป ไปงานเลี้ยงอะไรอย่างนี้มานะ มานาก็เลยยุ่งๆ แล้วก็เลยไม่ได้ทำคลิปไปสองอาทิตย์นะคะ แล้วมานาก็พูดสั้นๆในคลิปนั้นด้วยว่า เพราะว่าไปเจอคนในวงสังคมใหม่ๆนี่แหละนะ เลยทำให้มานาไปไปเจอประสบการณ์บางอย่างที่อยากจะมาแชร์ให้ฟังนะคะ ซึ่งก็คือหัวข้อวันนี้นั่นเองนะ มานาก็เลยจะมาเล่าให้ฟังว่าที่ว่าไปเจอมาเนี่ยเจออะไรแล้วมานาขอพูด disclaimer อย่างนี้ก่อนว่า มานาเนี่ยคิดนานนะว่าจะพูดเรื่องนี้ดีไหม เพราะว่าเวลาเล่าเรื่องอย่างเงี้ยมันก็น่าคิดใช่ไหมว่าเออเราจะพูดยังไงไม่ให้พาดพิงเขาอะไรอย่างเงี้ย คือเรื่องมันเป็นประโยชน์กับคุณผู้ชมมานาก็เลยอยากจะแชร์ แต่ว่าเราก็ต้องเคารพว่าเออคนอื่นเขาก็ใช่ไหมเราคือเอาเรื่องของเขามาพูดอะนะ มันก็ไม่รู้จะพูดยังไง เอาเป็นว่ามานาคิดนานแล้วนะคะ แล้วก็หาทางอื่นไม่ได้จริงๆนะ ที่ที่จะไม่พูดถึงอะมานาเลยต้องเล่าให้ฟัง แต่อยากให้คุณผู้ชมเข้าใจว่ามานาพูดจากยังไงดีอะพูดจากความรู้สึกที่อยากจะเอามาแชร์ให้คุณผู้ชมฟังเป็นตัวอย่างว่าเนี่ยนี่คือ Red Flag ของคน toxic มานาไม่ได้มาเล่าให้ฟังเพื่อมีเจตนาที่จะมาต่อว่าใครให้ฟังนะ เพราะฉะนั้นมานาจะพยายามที่สุดแล้วนะคะ ที่จะไม่ลงรายละเอียดนะ เอาเป็นว่าได้โปรดอย่าเข้าใจเจตนาของมานาผิดนะ โอเค เข้าเรื่องเลยนะคะ ก็คือว่ามีงานดินเนอร์งานหนึ่งที่มานาไปนะ แล้วก็ด้วยความที่เรารู้จักแค่สองคนที่ที่ไปงานนั้นน่ะ แต่ว่าก็มีคนอื่นมาอีกเยอะในงานนั้นอะไรเงี้ย ก็เลยกลายเป็นว่ามานาเนี่ยคือเจอแต่คนที่ไม่รู้จักเป็นคนแปลกหน้า แล้วนั่นคือการเจอกันครั้งแรกอ่ะ อันนี้คือ set scene ให้ฟังว่าเรื่องเป็นยังไง ทีนี้ ตอนที่คุยกันตอนต้นเนี่ยมันก็แบบว่าคุยกันไม่ต้องเยอะใช่ไหมคะคือทักทายซักถามเรื่องปกติทั่วไปก็เริ่มไม่มีอะไรแต่ตอนที่นั่งกินข้าวเนี่ยอันนี้คือมันต้องนั่งตัวติดกันในในกลุ่มคนตรงเนี้ยตรงหน้าโต๊ะเราเนี่ยใช่ไหมเป็นเวลาสักพักหนึ่งเลยใช่ไหมคะก็เลยทำให้มีบทสนทนาที่ยาวขึ้นมีการพูดคุยเรื่องนู้นเรื่องนี้อะไรเงี้ยมากขึ้น Red Flag ที่วันนี้จะมาเล่าให้ฟังเนี่ยจริงๆข้อที่แบบว่าชัดที่สุดมีข้อเดียวแต่ว่ามันจะยกตัวอย่างให้ฟังว่าสามข้อที่มานาเจอมาในวันนั้นจากคนคนเดียวนะคะพูดเลยว่าเอาแค่ข้อแรกเนี่ยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังข้อแรกคืออะไรเจอข้อแรกนี่คือมานาก็แบบว่าปักธงแดงให้แล้วนะให้อันใหญ่ที่สุดเลยนะคะไม่ต้องไปดูต่อว่าเขาเป็น นาร์ซิสซิสต์ เป็นคน toxic เป็นคนผิดปกติประเภทไหนไม่ต้องไปนั่งดูคือเจอข้อนี้คือแบบรู้เลยว่าเนี่ย red flag แล้วไม่ต้องไปต่อแต่อีกสองข้อที่จะตามมาที่จะเล่าให้ฟังเนี่ยมาบวกกันสองมาบวกกันกับข้อแรกใช่ไหมมันอะยิ่งแบบเออชัดชัดแบบไม่รู้จะไปยังไงแล้วล่ะชัดมากนะคะเอาเป็นว่าเรามาเข้าเรื่องกันว่าข้อแรกเนี่ยที่มานาเจอแล้วบอกว่าชัดที่สุดเนี่ยคืออะไรก็คือสิ่งที่เขาพูดอ่ะมันค่อนข้างเวอร์ซึ่งอันนี้ไม่แปลกแบบบางคนเขาเขามีเรื่องที่มันเวอร์จริงๆแล้วแบบยังไงเดียไม่ใช่เรื่องที่พบเจอได้ทั่วไปไม่ใช่เรื่องปกติแล้วมันเป็นเรื่องพิเศษแล้วนานๆทีเราจะได้ยินบางทีเราก็จะแบบโอ้ยมันเวอร์ไปเปล่าอะไรเงี้ยคือเราเราจะช็อกใช่ไหมอันนี้คือปกติยังไม่ได้ผิดปกติแต่ว่าสิ่งที่เขาพูดเวอร์เนี่ยมันขัดกับความจริงที่เราเห็นแบบแบบตรงกันข้ามอะแบบขาวกับดำอย่างนั้นน่ะเขาบอกว่าเนี่ยสีดำแต่เราเห็นสีขาวเราจะแบบเธอจะบอกว่าเราตาบอดสี <laughs> เราเห็นจากสีดำเป็นสีขาวอะไรอย่างนี้หรอมันไม่ใช่มันตรงกันข้ามขนาดนั้นนะคะเอาเป็นว่าเนี่ยท่อนนี้ที่มานะจริงๆไม่อยากจะพูดถึงเพราะว่าพอพูดมันก็ลงรายละเอียดแต่ถ้าไม่ยกตัวอย่างคุณผู้ชมก็ไม่เก็ตว่ามันอาจจะสื่อว่าอะไรที่แบบเขาพูดมันตรงกันข้ามขนาดไหนอะไรเงี้ยเอาเป็นว่าพูดแล้วกันอย่างที่บอกนะคะอย่าเข้าใจเจตนามานาผิดนะเขาเล่าว่าเป็นคนที่เคร่งเรื่องการกินมากเป็นคนที่ควบคุมอาหารเป็นคนที่ระมัดระวังในการกินน่ะคือแบบยังไงเดียววางแผนหรือว่าควบคุมนู่นนี่นั่นตามกฎเกณฑ์ที่เขาตั้งขึ้นมาเองอ่ะคือเป็นคนเคร่งเรื่องกินอ่ะแล้วเขาก็ <coughs> เอ่อให้ความสนใจกับวิถีการกินปะที่เรียกว่า fasting อันนี้คุณผู้ชมถ้าไม่เคยได้ยินมันอาจจะอธิบายให้ฟังสั้นๆนะคะ fasting ก็คือการอดข้าวนั่นเองนะอันนี้นอกเรื่องนิดนึง fast เนี่ยถ้าเราฟังเฉยๆเราก็จะคิดว่ามันแปลว่าเร็วใช่ไหมแต่ fast มันมีความหมายอีกอย่างก็คือ การไม่กินข้าว คือหยุดหยุดกินน่ะไปช่วงหนึ่ง เพราะฉะนั้นตอนที่เรากินข้าวเย็นเสร็จแล้วนี่คือมื้อสุดท้ายของวันนั้นใช่ไหมคะ หรือบางคนอาจจะกิน snack ก่อนไปนอนอันนี้ <laughs> ก็ไม่ว่ากันนะมานะก็เป็นบางทีนะมันอดไม่ได้ใช่ไหมแต่เอาเป็นว่าพอกินเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไปนอนใช่ไหมคะ ตอนช่วงที่เราหลับเนี่ยจะหกชั่วโมงแปดชั่วโมงคือเราไม่ได้กินใช่ไหมพอเราตื่นมาตอนเช้าเนี่ยเรากินอะไรคะ เรากิน breakfast จริงๆมันไม่ได้อะไรเลยมันคือ break fast break fast ก็คือที่ผ่านมาแปดชั่วโมงที่ที่เราไม่ได้กินนี่คือ fasting เรา fast อยู่ แล้วพอเรามากินอ่ะเราเลย break fast นึกออกใช่ไหมคือเราหยุดหยุดการที่ไม่กินอ่ะเรามากินอีกครั้งหนึ่งหวังว่าคงไม่งงนะคะ อันนี้เล่าให้ฟังไว้เผื่อใครสนใจ <laughs> แบบว่านอกเรื่องนิดนึง <coughs> เอาเป็นว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ให้ความสำคัญเรื่องการกิน แล้วก็ให้ความสนใจเรื่อง fasting ก็คือการอดข้าว ซึ่งตามที่มานาได้ยินบ่อยๆ เวลาคนบอกว่าฉันทำ fasting เนี่ย เขาจะหมายถึงว่า intermittent fasting ซึ่งก็คืออาจจะแบบว่ากินมื้อสุดท้ายไม่เกินสี่โมงเย็นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่กินไปหลายชั่วโมงจนกระทั่งแบบสิบโมงเช้าวันรุ่งขึ้นอะไรเงี้ย คือมีช่วงที่ไม่กินข้าวเนี่ยนานกว่าคนปกติใช่ไหมคะ อันนี้เขาเรียกว่า intermittent fasting ซึ่งมันก็เป็นไปได้ใช่ไหมคะ อย่างเช่น บางทีเราตื่นมาเราเลี่ยงไม่กินข้าวเช้า เราก็รอไปกินข้าวเที่ยงแล้วก็ข้าวเย็นแล้วก็จบ อันนี้ก็ถือว่าเป็น fasting แบบหนึ่งใช่ไหม ก็คือ intermittent fasting นั่นแหละ แต่คนนี้ที่เขาเล่าเนี่ย เขาบอกว่าเขาไม่กินข้าวเลยห้าวัน ไม่กินอะไรเลยห้าวัน และบางทีเจ็ดวัน หรือบางทีนานกว่านั้น แบบไม่กินอะไรเลย แล้วถามว่ากินอะไร ดื่มน้ำกับกาแฟดำแค่นั้น ซึ่งคุณผู้ชมมานาเคยดูวิดีโอคลิปคนหนึ่งเขาเขาป่วยมากอะไรเงี้ย แล้วเขาเชื่อว่าถ้าหยุดกินข้าวคือ fast อย่างเงี้ยไปเจ็ดวันน่ะเขาจะเหมือนร่างกายจะ reset อะไรเงี้ย แล้วก็จะกลับมาหายป่วยได้อะไรเงี้ย เขาก็เลยลองทำแล้วเขาก็อัดคลิปในลงใน YouTube นี่แหละมานะก็ดู พูดเลยว่าดูเขาทรมานมากอะคือแบบหิวก็หิวอะไรเงี้ย แล้วก็ไม่มีไม่มี energy อะไรเงี้ย เพราะว่าไม่ได้กินข้าวใช่ไหมคะ แล้วก็เวียนหัวอะไรเงี้ย คือเขาทำอะไรไม่ได้เลยนะ แบบนอนนอนแบบไม่มีแรงอะแล้วก็เวียนหัวนอนมึนอะไรเงี้ย แล้วก็ซึมเงี้ยทั้งวันทุกวัน แล้วก็กลิ้งไปกลิ้งมา คือไม่มีแรงลุกขึ้นไปทำอะไรไปทำงานไปอะไรไม่ได้ คือแบบหยุดทุกอย่างอะแล้วก็ไม่กินข้าวเจ็ดวัน แล้วพอวันที่เจ็ดผ่านไปแล้วเขาค่อยกลับมากินใหม่อะไรเงี้ย ซึ่งเขาก็ต้องเลือกว่าจะกินอะไรให้มันแบบย่อยง่ายก่อน หรือไม่ได้แบบว่าร่างกายช็อกที่อยู่ดีอาหารตุ้มเข้าไปใช่ไหมคะ คือมันมันมีมันมีขั้นตอนมันเป็นมันเป็น process ที่ค่อนข้าง serious นะสำหรับความคิดของมานานะ แต่คนนี้เขาพูดแบบเฉยๆมากว่าฉัน fast เป็นเรื่องปกติ แล้วก็แบบทำอย่างนี้เป็นประจำอะไรเงี้ย แล้วไม่กินทีห้าวันเจ็ดวัน ก็ดื่มแต่น้ำแล้วก็ดื่มกาแฟดำแล้วก็ไม่หิว ซึ่ง ฟังมาท่อนนี้ก็ว่าเฮ้ยแล้วใช่ไหมเพราะอย่างที่บอกว่ามานาเคยรู้มาว่าคนที่เขาทำแบบนี้แบบมันเป็นเรื่องใหญ่ แต่จะบอกว่าเป็นไปได้ไหมได้ แต่ที่มันหนักที่สุดประเด็น <laughs> ที่ประเด็นที่แบบว่าสุดแล้วนะคะ ก็คือเขาตัวแบบอย่างเงี้ยเขาตัวใหญ่มากอะ่ะเขาเขาภาษาอังกฤษเขาไม่เรียกว่า chubby นะคะ เกินเกินกว่านั้น เกินคำว่า fat ด้วยจะบอกว่า obese ก็ใช่นะ เกือบจะไปถึง morbidly obese นะคะ คือแบบตัวใหญ่มาก แล้วบอกว่าเขา fast คือเขาไม่กินข้าวอะไม่กินข้าวแล้วคุณตัวขนาดนั้นได้ยังไงนึกออกไหมสิ่งที่เราเห็นน่ะ กับสิ่งที่เขาพูดอะมันเป็นอะไรที่แบบ เราเราเฮ้ยในใจหนักมากอะเราพยายามคิดด้วย logic ที่เรามีแบบหนักมากว่า มันยังไงหนึ่งสองสามสี่ห้าแล้วมันไปสิบแปดได้ยังไงอะไรเงี้ยนึกออกไหมมันมันเรียงลำดับไม่ถูกอะคุณผู้ชมอ่าลำดับความคิดมันไม่ได้อะตรรกะมันไม่ไปอะแล้วเขาก็พูดไปเรื่อยๆเหมือนแบบเออเนี่ยฉันแบบไม่กินข้าวเป็นเรื่องปกติอะไรเงี้ยวันนี้ก็จะกินแหละวันนี้ไม่ได้ fast อะไรเงี้ยก็จะกินนิดหน่อยอะไรเงี้ยซึ่งก็ไม่หน่อยนะที่เขากินอ่ะก็กินปกติไม่ได้บอกว่ากินเยอะนะแต่แบบอย่างที่บอกสิ่งที่เขาพูดอ่ะกับสิ่งที่เราเห็นมันตรงกันข้ามจัดๆขนาดนั้นน่ะซึ่งพูดเลยว่าถ้าใครเป็นแบบนี้มานะขออนุญาตปักธงแดงๆให้อันที่ใหญ่ที่สุดเลยนะคะเพราะว่ามันนำเสนอให้เห็นถึงความมโนที่แบบที่มันหลุดเกินความเป็นจริงไปแล้วอ่ะคนที่พูดอย่างนี้คือไม่อยู่ในพื้นฐานความเป็นจริงอีกต่อไปแล้วอ่ะความมโนของเขามันเกินปกติไปขนาดนั้นแล้วอ่ะโดยที่เราก็ไม่ต้องไปดูหรอกว่าเขามโนเนี่ยเพราะเขาเป็น นาร์ซิสซิสต์ เพราะเขาเป็นคน toxic เพราะเขาเป็นโรคอะไรบางอย่างสักอย่างอะไรเงี้ยคือเราเราก็ไม่ได้จะมีอ่า credential อะไรที่จะไปวินิจฉัยเขาเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ควรทำแต่พอเห็นอย่างเงี้ยไม่ต้องรู้ว่าเป็นไรหรอกแต่รู้ว่าเนี่ยไม่ปกติชัดว่าไม่ปกตินะคะโอเคหวังว่าคงไม่งงนะวันนี้มานาก็พูดจาไม่ค่อยรู้เรื่อง <coughs> มาถึงพฤติกรรมที่สองนะคะอย่าลืมนะว่าพฤติกรรมที่หนึ่งนี้เป็นอะไรที่แบบชัดมากนะคะถ้าเห็นปุ๊บไม่ต้องไปดูเรื่องอื่นต่อพอดีว่ามานาเห็นอีกสองข้อมานาก็เลยจะมาเล่าให้ฟังพฤติกรรมที่สองที่เห็นก็คือ name dropping อันนี้มานาเคยพูดเอาไว้ในคลิปไหนสักคลิปหนึ่งนะซึ่งไม่ได้พูดแยกเป็นคลิปดีๆนะคะมานาเลยชี้ช่องไปไม่ได้ว่าให้ไปดูคลิปไหนนะอธิบายสั้นๆให้ฟังว่า name dropping ก็คือการที่เอ่ยถึงบุคคลที่ไม่ได้อยู่ในตรงนั้นน่ะไม่ได้อยู่ในวงสังคมนั้นไม่ได้อยู่ในบทสนทนานั้นแล้วก็พูดถึงเดี๋ยวก่อนบุคคลที่เอ่ยถึงเนี่ยคือคนที่ ดีมากๆ เป็นคนที่มีชื่อเสียงมาก เป็นคนที่ดังมาก เป็นคนที่รวยมาก เป็นคนที่หน้าตาดีมาก หรือเป็นคนที่เก่งมาก เป็นคนที่มีความสามารถมาก คือมีด้านใดที่ดีจัดๆไปสักด้านอะหรือหลายด้านก็ได้นะ เป็นใครที่เราฟังแล้วแบบเราแบบว้าวอะแบบหูยรู้รู้จักคนขนาดนั้นเลยเหรอ สมมติบอกว่า เป็นเพื่อนกับประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาอะไรเงี้ย คือแบบเราแบบโหคุณระดับนั้นเลยเหรออะไรเงี้ย เหมือนในคลิปเรื่อง เอ่อที่มานาพูดถึงซีรีส์เรื่อง Baby Reindeer นะคะ เอ่อ ตัวผู้หญิงในละครเรื่องนั้นน่ะ มานาก็จำชื่อไม่ได้แล้วนะ เขาอ้างว่าเขาเป็นทนายชื่อดัง แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยเขาทำงานอยู่ firm นี้ เขาเนี่ย ว่าความให้คนนั้นคนนี้มีเบอร์ผู้บริหารประเทศของอังกฤษอะไรเงี้ยอยู่ในมือถืออะไรเงี้ยคือแบบซี้กันขนาดนั้นน่ะ คือเขาจะมานำเสนอว่าเนี่ยฉันรู้จักคนระดับนั้นนะ เนี่ยนี่คือ name dropping คือการเอ่ยถึงใครสักคนที่แบบว่าเราฟังแล้วเราว้าว แล้วเขานำเสนอว่าเขามีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งจะเป็นเพื่อนสนิทจะเป็น คนรู้จักแบบที่ทำงานใกล้ชิดกันหรือเป็นแฟนกันหรืออะไรอย่างเงี้ยคือแบบหรือเป็นพ่อแม่พี่น้องเป็นญาติเป็นอะไรที่แบบต้องแบบ มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดอะว่าง่ายๆ พูดถ้าจะแปลเป็นไทยอีกทีก็คือการอวดอวดว่ารู้จักคนนั้นคนนี้อวดว่าซี้กับคนคนนั้นคนนี้อวดว่าแบบ อยู่ในวงสังคมนั้นนี้อะไรเงี้ยคุณผู้ชมคงนึกออกนะคะเอาเป็นว่า เขาเนี่ยอันนี้ก็ไม่อยากพูดถึงแต่ก็ต้องเล่าให้ฟังเพราะมันเป็นตัวอย่างใช่ไหมเขาเล่าว่า แฟนเก่าเขาคนหนึ่งเป็นนักกีฬาที่ดังมาก ดังแบบระดับไปแข่งโอลิมปิกอะคุณผู้ชม <laughs> คือแบบเก่งขนาดนั้นนะแล้วก็เป็นคนที่รูปร่างดีมากเป็นคนที่หน้าตาดีมากอันนี้พูดให้ฟังว่าคนที่เล่าเป็นผู้หญิงแล้วแฟนเนี่ยเป็นแฟนเก่าที่พูดถึงเนี่ยเป็นผู้ชายนะ หน้าตาดีมากแล้วก็ฮอตมากๆใช้ชี้ใช้คำว่าฮอตนะคะฮอตมากๆคือ เรื่องที่เขาพูดถึงเนี่ยเขาพูดถึงแฟนเก่าแล้วก็ประเด็นมันประเด็นหลักมันอยู่ที่ที่อื่น ซึ่งเขาจะเล่าประเด็นหลักเลยก็ได้ไม่ต้องมาพูดถึงลงรายละเอียดว่าแฟนเก่าเป็นใครเก่งขนาดไหนเป็นนักกีฬาระดับโอลิมปิกรูปร่างฮอตขนาดไหนคือไม่ต้องพูดถึงเรื่องพวกนี้ก็ได้แต่เขา พูดเน้นเรื่องพวกนี้วนๆซ้ำๆว่าหูยฮอตมากรูปร่างนี่คือแบบหืมซิกแพคอะไรเงี้ยคือแบบเน้นสุดๆอะทั้งๆที่มันไม่ใช่ประเด็นหลักอะข้ามก็ได้อย่างที่บอกแต่เน้นเหลือเกิน แล้วก็ พูดจนวนจนพอแล้วแล้วถึงค่อยไปเข้าประเด็นหลักซึ่งมันไม่เกี่ยวกับสิ่งที่ตัวเองพูดถึงตอนแรกนะคะ เนี่ยคือ นะคะ ถ้าอันนี้พูดไม่ได้ว่าเป็นเรื่องจริงไหม เพราะเราก็จะไปพิสูจน์ไม่ได้ว่าเขาเขาเคยเป็นแฟนกันมายังไง แต่ถ้า คิดแบบตื้นๆอย่างที่มานาคิดนะเวลานั้นก็คือว่า คุณแบบตัวขนาดเนี้ย แล้วคุณก็แบบไม่ได้ฮอตขนาดเนี้ย แล้วคุณบอกว่าแฟนเก่าคุณนี่ฮอตแบบระดับแบบ จะว่าไปก็คือซูเปอร์สตาร์ มันก็น่าคิดเปล่าว่าแบบ เหรอ ได้เหรอ อะไรอย่างเงี้ย นึกออกใช่ไหมอย่าหาว่ามันนามีนะ แต่คือแบบ มันมันก็ทำให้คิดอะคือมันไปบวกกับข้อแรกได้ไงเลยทำให้มานาฉุกคิดอะใช่ไหมคะ นึกออกไหม ข้อที่สามนะคะก็คือ พฤติกรรมไม่มี social awareness ถ้าแปลเป็นไทยก็คือไม่รู้จักกาลเทศะ ไม่รู้จักที่จะ ดูว่าสถานการณ์เป็นยังไง เราควรจะประพฤติปฏิบัติตัวยังไง ให้มันเข้ากับสถานการณ์ให้เข้ากับบุคคลที่อยู่ในสถานการณ์นั้นอะไรประมาณนี้ เรื่องไม่ไม่รู้จักกาลเทศะเนี่ย มานาเคยพูดเอาไว้ในคลิปเรื่อง นาร์ซิสซิส กับพฤติกรรมไม่รู้จักกาลเทศะนะคะ ถ้าคุณผู้ชมท่านไหนยังไม่เคยดูมานาจะใส่ลิงก์เอาไว้ให้ตอนท้ายของคลิปวันนี้นะ ตามไปดูได้นะคะ การที่แบบว่าไม่รู้จักกาลเทศะหรือไม่มี social awareness เนี่ย ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า read the room คือเหมือนแบบอ่านอ่านห้องไม่ออก ถ้าจะแปลเป็นไทยแบบแบบตรงๆนะ คือ read the room เนี่ยก็คือเหมือนเปรียบเสมือนว่า เราเดินเข้ามาในห้องอะแล้วมีคนนั่งอยู่ในห้องอะถ้าเรากวาดตาไปรอบๆห้องเนี่ย เราก็จะเห็นได้ว่าคนส่วนใหญ่ในห้องเนี่ย อยู่ในอารมณ์ไหนหรืออยู่ในโหมดไหน หรืออยู่ในสถานการณ์ไหน นี่คือ read the room นึกออกใช่ไหมคะ แล้วเราก็ถ้าเรา read the room เป็นน่ะ เราก็จะปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์หรือให้เข้ากับโหมดของคนที่อยู่ในห้องณเวลานั้นใช่ไหมว่าเขาเป็นอะไรกันยังไงอยู่ ยกตัวอย่างเช่น สมมติว่า มี ห้องห้องหนึ่งเต็มไปด้วยคนกลุ่มหนึ่งจะเป็นคนที่ทำงานหรือคนในครอบครัวก็แล้วแต่อันนี้คือสมมุตินะ แล้วเราเนี่ยเดินเข้าไปในห้อง แล้วเรา read the room ใช่ไหมคือเรากวาดตามองคนรอบๆห้อง แล้วเรารู้สึกได้ถึง ความเศร้า ความแบบอึมครึมอ่ะ ความแบบ อารมณ์ดิ่ง ความแบบอากาศหนักอ่ะ นึกออกไหมแบบ มันมันมืดหม่นอยู่ในห้องอ่ะ คือรู้เลยว่าเนี่ยมันมี negative energy ในห้องอ่ะ แล้วเราเนี่ยกำลัง ร่าเริงแจ่มใสตื่นเต้นเพราะเราเพิ่งได้รับข่าวดีมาใช่ไหมคะ การที่เราเข้าไปในห้องปุ๊บแล้วเรารู้สึกได้ถึงความอึมครึมเนี่ย เรารู้ได้เลยว่า มันมีเรื่องร้ายอะไรสักอย่างเกิดขึ้นน่ะ เพิ่งเกิดขึ้นเนี่ยคนเหล่านี้ถึงได้อยู่ในอารมณ์นี้ถึงได้อยู่ในโหมดแบบ เครียด อ่าโหมดแบบ negative อะนึกออกใช่ไหมคะ ถ้าเรา read the room เป็นเนี่ย เราก็จะ ไม่พูดเรื่องข่าวดีของเรา ยั้งเอาไว้ก่อน พักเอาไว้ก่อน แล้วก็ต้องถามว่า เป็นไรอ่ะ เกิดอะไรกันขึ้นหรอ อะไรเงี้ย มี มีเรื่องอะไรไม่ดีหรือเปล่า มีอะไรให้เราช่วยไหมใช่ไหมคะ นี่คือคนที่ read the room เป็น ใช่ไหม คือปรับตัวตามสถานการณ์ของ ของคนที่อยู่ในวงสังคมนั้นๆ ใช่ไหมคะ แต่ถ้า read the room ไม่เป็นเข้าไปถึงทุกคนเศร้ากันอยู่ เครียดกันอยู่ ก็โพล่งเลย นี่เธอฉันมีข่าวดีนะ ฉันอย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้นอะไรอย่างเงี้ย มันก็แบบคนก็จะแบบ อะไร คนเขาแบบเพิ่งมีเรื่องมา อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม ใช่ไหมคะ มันก็จะรู้สึกแบบมันไม่ถูกกาลเทศะ เอาเป็นว่า หวังว่าคงเข้าใจนะคะ เรื่องของ social awareness มานาอย่างที่บอกนะพูดจางงๆนะวันนี้ เอาเป็นว่าเรื่องที่เกิดขึ้นกับคนนี้เนี่ย ที่ทำให้มาต้องมาเล่าให้ฟังเนี่ย ก็คือว่า อย่างที่บอกว่ามันเป็นงานเลี้ยงเฉลิมฉลอง งานเลี้ยงสังสรรค์ ทุกคนก็คือแบบ มารวมตัวกันเพื่อเฉลิมฉลอง มากินข้าว มา ดื่ม มาดื่มกัน มาแบบสังสรรค์น่ะ มาเฮฮากันอะไรอย่างนี้ แล้วคนที่ทุกคนที่นั่งคุยตรงนั้นน่ะ ก็จะเล่าแต่เรื่องตลกโปกฮา เล่าแต่เรื่องบวกๆ เล่าแต่เรื่องไร้สาระที่แบบฟังแล้วก็อุ๊ยแบบชื่นมื่นกันอะไรประมาณนี้ นี่คือโหมดของทุกคนนะเวลานั้น แต่คนนี้เนี่ย แบบเวลาที่คนพูดฮาๆกันเนี่ย เขาจะไม่คุยด้วย แล้วพอ มันมีโอกาสเมื่อไหร่เนี่ย เขาจะรีบ พูดถึงเรื่องของตัวเอง พูดถึงแต่เรื่องของตัวเอง แล้วก็ พูดถึงเรื่องที่เครียด พูดถึงเรื่องที่ แบบเป็นปัญหา เป็น เป็นเรื่องลบๆ แล้วก็เป็นเรื่องอวดภูมิความรู้ว่าเนี่ยเขารู้เรื่องนั้นเรื่องนี้ คือเรื่องวิชาการอะ พูดแบบฟังแล้วเครียดอะ คือเป็นเรื่องวิชาการเรื่องเครียดๆ คนที่ฟังเนี่ย จากที่คุยกันเฮฮา ขำนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม ทุกคนคือเงียบ แล้วก็นั่งฟังเขาเหมือนนั่งฟังเลคเชอร์คุณผู้ชม เพราะเขาก็พูดแต่เรื่องวิชาการ พูดเรื่องความรู้เรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่อง เรื่องแบบ อย่างที่บอกเรื่องเครียดๆ เรื่องร้ายๆ เรื่องลบๆ อะไรอย่างเงี้ย เรื่องแบบ อะไรบ้างที่ทำให้เป็นมะเร็งแล้วตายอะไรประมาณนี้ คือแบบบรรยากาศตอนนั้นคือ คือเจื่อนไปเลยนะคะ จากที่อย่างที่บอกสังสรรค์เฮฮากันอยู่อะ แล้วก็ทุกคนก็เงียบ แล้วก็นั่ง นั่งแบบ เออ นั่งฟังเลคเชอร์ไปเรื่อยๆ แล้วก็เครียดไปเรื่อยๆ เครียดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อะไรเงี้ย พอคนนั้นหยุดพูดอะ คนอื่นก็รีบเปลี่ยนเรื่อง ก็กลับมาเฮฮาอีกรอบนึง พอได้จังหวะอีก คนนี้ก็จะกลับมาอย่างนี้อีก คือแบบดึงความสนใจของทุกคนเนี่ยไปที่เขา แล้วก็พูดแต่เรื่องของตัวเอง แล้วก็พูดแต่เรื่องเครียดๆ คือไม่ ไม่ read the room ว่าเนี่ย ทุกคนกำลังอยู่ในโหมดเฮฮา โหมด หัวเราะ โหมดแบบ อะไรที่มันสรรเสริญเจริญใจอะ ประมาณเนี้ย เขาไม่ ไม่ read the room นะคะ ซึ่ง มานาพูดว่า ในคลิปนั้นนะ ในคลิปที่มานาแนะนำให้ไปดูเนี่ย narcissist มักจะมีพฤติกรรมแบบนี้โดยเฉพาะแบบ narcissist แบบ covert ถ้าเป็น narcissist แบบ overt เนี่ย เขาจะมี charisma จะมีทักษะในการเข้าสังคม เขาจะเขาจะ read the room เป็นนะคะ เขาจะรู้จักพูดคุยอ่ะรู้จักหามุมที่ทำให้คนรู้สึกดี รู้สึก มีความสุขในการมีบทสนทนากับ narcissist อะไรเงี้ย แต่เท่าที่มานาเจอมาเนี่ย narcissist แบบ covert เนี่ยมักจะมีปัญหาเรื่องการเข้าสังคม มักจะมีปัญหาในเรื่อง social awareness คืออ่านคิวไม่เป็นว่าคนเขาเป็นอะไรกันยังไง แล้วปรับตัวหรือแสดงออกให้เหมาะสมกับเหตุการณ์นั้นๆ หรือโหมดที่คนกำลังอยู่ในณเวลานั้นใช่ไหมคะ อันนี้คือจะเห็นได้ชัด มานาก็ไม่ไม่กล้าพูดฟันธงว่าคนนี้เป็น narcissist ไหม แต่พูดเลยว่า อย่างที่บอกข้อแรกเนี่ยปักธงให้ใหญ่ขนาดนั้นไม่ต้องไปตามดูแล้วว่าเขาเป็นอะไร แต่พอมันมาบวกว่า name dropping เนี่ย มานาก็คิดว่า narcissist เขาก็มีพฤติกรรมนี้นะ หรือคน toxic ที่แบบนะเขาก็มีพฤติกรรมนี้ มาบวกกับไม่มี social awareness มันก็ไปติ๊กถูกอีกข้อหนึ่ง แต่อย่างที่บอกว่าบอกไม่ได้จริงๆว่าเขาเป็นไหมเพราะมาไม่รู้จักดี ไม่รู้ไม่รู้จักเขาดีขนาดนั้น ไม่รู้จักเขานานพอที่จะมีข้อมูลเยอะกว่านี้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถือว่าไม่ตัดสินแต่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  มานากับแฟนที่อยู่ตรงนั้นน่ะ คือมองตากันรู้สึกขนลุกอะว่าแบบไม่รู้ชีเป็นอะไรแต่ชีไม่ปกติอะประมาณนี้นะคะ โอเค เราว่ากันมาจบแล้วนะสำหรับพฤติกรรมที่มานาบอกว่าตามความเห็นมานานะคะ ว่าเป็น red flag ที่ใหญ่ที่สุดเลยนะ ก็คือ การมโนการที่แบบว่าพูดตรงข้ามกับความเป็นจริงจัดๆอะที่เราเห็นแล้วเราแบบ เฮ้ยแล้ว logic เราไปไม่ได้อะประมาณนี้นะคะ โอเค จบแล้วนะ เรามาถึงตอนท้ายนะคะก็คือว่ามีคุณผู้ชมท่านหนึ่งนะคะ ใจดีมากๆเลยติดต่อมาหามานานะ บอกว่าเขาเนี่ยอินกับเรื่องการวาด ทรี ดี นะคะ แล้วก็การทำ ทรี ดี printing stuff นะคะ ก็คือแบบปริ้นออกมานะคะ แล้วเขาก็เลยขอเสนอ print art toy ให้มานา นี่ก็คือตัวมานานะคะ แล้วก็ถือยาในมือก็คือเป็นนำเสนอว่านี่คือ Mind Meds ช่อง Mind Meds ก็คือเอายาให้รับเข้าสมองนะคะ จะได้เกิดความรู้ความเข้าใจเกิดการคลายทุกข์ลงไปนะคะ แล้วก็มีชิมกินให้ด้วยนะคะ นี่กล้องไม่ซูมเลย อ่ะ ชิมกิน ก็คือมาแบบนี้นะคะ นี่คือเขาทำให้มานา โอเค ซึ่งอันนี้พูดเพื่อความโปร่งใสนะคะ มานาจ่ายนะ ไม่ใช่ว่าไม่จ่ายอ่ะแต่เขาคิดราคาราคากันเองนะ <coughs> มานาก็คือจ่ายค่าแรงค่าของตามที่เขาคิดว่าเหมาะสมนะคะ แล้วก็มานาจ่ายค่าส่งด้วยนะ ส่งมาให้มานาที่อยู่ต่างประเทศนะ <laughs> สรุปก็คือก็หลายตังค์อยู่ แต่ว่าพูดเลยว่าคุ้มนะคะ เพราะว่าคุณผู้ชมจะไปหาแบบนี้ได้ที่ไหน มันไม่มีอีกแล้ว นี่คือแบบ custom made for me นะคะ พิเศษสุดๆเลยนะ ทีนี้ เขาก็เสนอว่าปริ้นให้อีกตัวหนึ่งแล้วให้มานาเนี่ยให้คุณผู้ชม เออ วันนี้แหละที่เราจะมาไม่เชิงเล่นเกม <laughs> แต่เอาเป็นว่ามีอะไรบางอย่างให้มานาอยากให้คุณผู้ชมทำนะคะ เพื่อที่ว่ามานาจะได้รู้ว่าใครอยากจะเข้าร่วมลุ้นรับตัวนี้ไปนะคะ แต่ว่าอีกที่จะให้คุณผู้ชมไม่มีแมวนะ มีแค่ตัวนี้ให้นะ ก็คือมีมานากับยาที่หยิบให้นะคะ เขาเอิ่มบอกว่าก็แล้วแต่มานานะว่าจะตั้งกฎยังไงนะคะ มานาก็ตั้งกฎแบบนี้แล้วกันว่าใครอยากได้อาร์ตทอยแบบนี้นะคะ รบกวนคอมเมนต์ในคลิปนี้นะคะ แล้วก็จะพูดเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่อยากจะบอกมานานะ หรือว่าจะแค่สวัสดีก็ได้นะคะ แต่ที่มานาต้องการไม่ใช่ต้องการ แต่ที่มานา require ให้คุณผู้ชมทำเพื่อที่มานาจะได้รู้ว่าคุณผู้ชมเนี่ยอยากจะได้ตัวนี้เนี่ย ก็คือว่าให้ใส่อีโมจิสามตัวนะคะ ตัวแรกก็คือเป็นรูปผู้หญิงก็คือมานานะคะ แล้วก็รูปที่สองก็คือเป็นรูปแมวนะคะ ก็คือตัวแทนของน้องชิมกิน และรูปที่สาม อีโมจิตัวที่สามก็คือเป็นยาแคปซูลนะคะ มีสามอีโมจิด้วยกัน มานาจะใส่เอาไว้ให้ตรงนี้แล้วกัน <laughs> จะได้ดูได้นะคะว่าต้องใส่อะไรในช่องคอมเมนต์นะ อย่างที่บอกนะคะ ถ้าใครอยากได้นะคะ รบกวนคอมเมนต์แล้วก็ใส่อีโมจิสามอันมาให้มานาดูนะคะ แล้วมานาจะให้เวลาสักอาทิตย์หนึ่งละกัน แล้วเดี๋ยวมานาจะกลับมา รวบรวมรายชื่อของคุณผู้ชมทั้งหมดที่คอมเมนต์นะคะ แล้วก็จะจับฉลากใช้ซอฟต์แวร์ไหนสักอันหนึ่งมันมีให้ให้ใช้ใน Google นั่นแหละมานายังไม่เคยใช้ แต่เป็นว่ามัน randomly pick someone ขึ้นมานะคะ แล้วคุณผู้ชมท่านนั้นแหละจะเป็นผู้โชคดีได้รับตัวนี้ไปนะคะ แล้วก็มันอาจจะติดต่อไปหลังไมค์นะ ถ้าเกิดว่ามันอาจติดต่อได้นะคะ หรือว่าจะทักไม่ต้องหลังไมค์หรอก เอาเอาแค่มันอาจจะ reply comment กลับไปว่าคุณคือคนที่ได้รับเลือกนะคะ รบกวนติดต่อมาหามานาด้วยนะ แล้วก็เราจะมาคุยกันหลังไมค์เรื่องว่าจะนัดส่งของยังไงนะคะ อันนี้คือพูดให้ฟังว่าไอ้อีกตัวที่อยู่เนี่ยที่ที่มันอาจจะให้เนี่ยอยู่ที่ไทยนะ เพราะฉะนั้นค่าส่งนี้ไม่ไม่เท่าไหร่นะ ไม่ไม่หนักเท่าตอนที่ <laughs> ส่งจากที่ไทยมาหามานาที่นี่นะคะ โอ้โห ใช้ได้เลยนะ เอาเป็นว่าใครอยากได้ตัวนี้รบกวนคอมเมนต์นะคะ แล้วก็หวังว่าสิ่งที่มานาแชร์กับคุณผู้ชมมาในวันนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณที่รับชมกันในวันนี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ